มันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องมีผู้บัญชาการมันต้องมีผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับแล้ว คือแบ่งแบ่งเขตแบ่งชุดการทำงานอย่างชัดเจนว่าตรงไหน A ตรงนี้มูลนิธิเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหน B เจ้าหน้าที่หน่วยงานไหน C E D อะไรก็แล้วแต่มันทำงานไม่ซับซ้อนมันไม่เสียบุคลากรโดยใช้เหตุและไม่เสียเวลาด้วยตรงไหนเราค้นแล้วไม่มีแล้วทำสัญญาณไว้ว่าตรงนี้ค้นแล้วทีนี้มูลนิธิใหม่เข้ามาเราไม่ทำสัญญาเขาก็เดินเข้าไปซ้ำอีกมันก็เลยทำให้เสียเวลาและเสียบุคลากรแล้วก็มันก็เสียแบบโดยใช้เหตุ
แล้วอย่างนี้สถานการณ์อย่างนี้เราจะจัดใครเป็นผู้บังคับบัญชาสถานการณ์
จริงๆแล้วเนี่ยผู้ว่าผู้ว่ากทม ต้องเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องรอคำสั่งจากผู้ ผู้ว่าราชการอย่างเดียวแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามาอย่างผมไม่เห็นนะครับและตอนนี้มันก็เลยมีหลายหน่วยงานที่เป็นผู้บัญชาการอย่างทหารเข้ามาเขาเป็นผู้บัญชาการอย่างกทมทมของกู้ภัยเขาก็เป็นผู้บัญชาการแล้วแต่จุดปภหนึ่งเข้ามาเขาก็เป็นผู้บัญชาการก็ทีนี้อาสามูลนิธิต่างๆก็ไม่รู้ว่าจะฟังใคร นี่คือมันมันเหตุการณ์อย่างนี้ทีนี้แล้วมันต้องมีระบบระเบียบเป็นโครงสร้างมากกว่านี้ครับมันถึงจะทำงานกันที่แบบว่า
มีประสิทธิภาพด้วย
กู้ภัยประสิทธิภาพ